เป็นอย่างไรบ่พอ ตายเลยเจียว
บาด ตายหมดเลย มึงไปเบิ่งเมียมึงพูดนึกว่ามาหักแม่มึงนี่นะ
รถตามแม่เฒ่ากูติ
ตาย
รถตามอีแม่ติ
ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ตายเบิดแม่เบิดลูกบัด
เสียแม่มาแม่เฒ่าไปกับหลานน้อย
คอยมาแล้วช่วงสงกรานต์นี่คนมาบ้านหลายรถกันหลายจนก็บอกมึงให้คอยได้แม่
อีแม่เฮาติ อีแม่ก็แม่ติ
บ่แม่น
โอ้แม่ป้าแม่ป้า หน้าสาวตีแล้วตาย
บ่
ผู้ไหน
รถเหยียบไก่ไปลงอ่อนคอย
ไก่แม่ลูกอ่อนมันก็ไห้น้ำปอบ
ให้หาแม่มึงถือไก่ไม่รู้ว่า
ไปจังไหนแนวไก่กูแหม่กูซื้อมาเพ่ๆไม่ไก่ตีกูแหม่
เศร้าแน่บ่ร้องบ่ล่ำก็สิร้องสิล่ำกระทั่งที่สิเบิ่งอยู่ข้างล่างกับพากันส่วนล้วนขึ้นมาเทิงพี่ จักว่าขึ้นมาหยัง
อัน
เอา
เบิ่งใกล้ๆมันยังเห็น
กระยานตัวข่อยบักคักนี่ล่ะ
ก็จังสันละกันว่าเป็นเจ้าภาพแน่ก็ดี
เอาอบต
เอา
ว่าคนหลายอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
เออหลายตัว
เป็นอย่างคนก็หลาย
งานฟรี
สวย พี่จะได้คนเก็บบัตรอยู่พุ่น
โอ้เจ็บอยู่ติ40 บาทติ
40 บาท
40 บาทยังซ้ำนี่ แต่ว่าเจ็บร้อยหนึงนี่ยังมีพอสองบ่
ช่วย
เอา ข่อยงามไปมื้อนี้ข่อยงามไปก็สิเปิดงานมื้อนี้
เฮ้ยอย่าวางงามเถิด มึงไปสาขาแม่มึงติคิวทาบอน
เอา
เอาอสมบัญชีสุขสักบัดบ้านตัว
สักเขาก็สักสองอันเท่านั้นแหละมึงสักมาแม่มึงยังสี่อัน
เอากูยันกูบ่คากกูได้เงิน50,000กูละคนกูเป็นแสน กูแล้วก็ไปสักคิวทวาร บ้านห้วยกันโศกนี่สักบ้านบ้าน
หวยม่วง
บ้านห้วยม่วง
สักคิวทาบอน
เออ
สักเขาก็สักกูละสองคิวเท่านี้มึงสักมานี่มันสี่คิวคนนี้นี่กูว่านี่
เอาช่วงกูไปสักกูเลยโปรโมชั่นนะพี่
โปรโมชั่นนี้อ่ะ
สักหนึ่งแถมหนึ่ง
เอาหนึ่งแถมหนึ่งกับมันไม่พูดตีเฮ็ดน่ะ
บ้ากูอยากกูบ้าคักกูเลยสักแมนใช่ไหมคือถวยวัดนี่เปียงเนี่ย
เฮ้ย
กูจะไม่พูดเลยแต่พูดกูบอกไอ้ตัวลูกหน้ามึงกูไม่กับมาตรวจแมว
โอ้เศร้าว่าในเรื่องอสมนี่
ใส่มาเมืองกันไหน
ไปใส่
แนวเขาแนวปลานี่พ่อแจ้งให้ผัวกินดอก
แต่หัวปอดมันจิตจิตเรื่องมันนี่งานอยู่วัดมันก็ไปสเตกอยู่วัดเปียง
อัน
กูเริ่มเสียกับพ่อแห้งหรือตัวมันนี่เนี่ย
เสีย
มันไปประชุมมันซื้อตำซั่วซุมูสแตกเนี่ยมันแก้วของมัน เออย่างเขาว่าว่าดี
ผู้ใดล่ะไปจ้างมารับคณะนี้มาเนี่ย
กะที่เมืองคุยน้ำหมู่บ้านเฮานี่แหล้ว
ข้าเจ้ายกเมื่อเอาติ
เอาคือบางสั่น
คณะเพชะละรำเพลิน
โอ้ย แผ่นดินกว้างเต้ากว้างก็มาสร้างพ่อเมียปึกป่านนี้แท้
อ่ะมึงอ่านที่ไหนเนี่ยคณะอย่างไร
เพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลิน
เอาพักกันเสียงกันอยู่หันละ
อันให้ถามเนี่ยวันนี้เจ้าพวกเขาโศก
ถามหยังอีกวะดิ
อันหมอลำเนียนผู้ใดเป็นหัวหน้าก็ข้าหน้าเนี่ย
หัวหน้ากำลังสิเปิดตัวเดี๋ยวนี้หมู่เจ้าขึ้นมาก่อนก่อนแล้วเปิดบ่ทันใด
อันผู้ใดล่ะ
ไม่ใช่หมู่เจ้าลงไปสักวันสิเปิดตัว
เจ้านี่แม่นไผก่อน
คอยเป็นโคศก
ข้อสอบ
เออ
อันผู้ใหญ่บ้านจวดจวดนี่ไม่อยู่บ่ค่ะ
บ่อยู่บ่อยู่บ่ทันมาไปหาเล่นมาไฟอยู่
อันหัวหน้าว่องเงินไปยี่เงินหมอลำมันพี่ละดี
กำลังสิออกนี่ล่ะพิรดีกำลังสิออกเลยเนี่ย
ที่
เออพักกันไปนั่งอยู่พุ่นไปสิปล่อยตัวได้บัดเนี่ย
ผู้งามขึ้นอยู่ในโทรทัศน์บ่
มันคืออยู่ในโทรทัศน์เลยไปมาสิเปิดได้เสียเวลามาสอข่อยอยู่ในบ่ได้ฟังจังเทื่อดอกหมอลำเนี่ย
โอ้ยก็อยากเห็นหัวหน้าพรพิรดีเนาะ
ณเวลาช่วงนี้
กูตื่นเต้นโอ้ย
ท่านจะได้พบกับ นางเอกสาวผู้นำทีมงาน ท่านพร้อมแล้วหรือยัง
ยัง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 
อ้าวกันว่าท่านพร้อมจะเฝ้าเด้อสันเด้อจังโอ้ย
พร้อมแล้ว
ท่านพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางเอกสาวประจำทีมงานนักร้องสาวเสียงสอนพรพิรณี
เจ้าของเพลงดัง
จะ
น้อยใจไหมฮะ
แม่นแล้ว
มักมักมัก
ได้ล่ะออกทั้งไหนล่ะ
ออกเสียงในโลกนี้
โอ้ยนี่
ป้าถูกมากเลย โอ้ปีนี้เขาใส่ไม่โลกอีกเนาะ ไม่จะเลิศจะเลิศ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันเสมอหัวใจ มาเตยเสนอกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายตา
ประกันซองหาอย่างเลย
บอดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกัง น้ำกา ดา ดา
มาแล้วมาแล้ว
ละพอแต่เปิดผ้าม่าน
เจ้าพอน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  พอน
นะ
เสียงไม่คือเป็นจังสั้นพอน
เหรอเหรอโอ้ยสงสัยผิดไหม
เออ เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
ไป
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัน
เออ
เชิญมานั่งฟังลำเพลิน
โอ้ย บ่ต้องหูคักหูแน่ปานนั้นกันดอกมันติดหมอ
ใส่กระบอกที่เขินเขินมาเจอกันอยู่ในบ้านก่อนเจอกัน โอ้
โอ้ยเนาะ
ยอยู่ริม หา
เอาเต้ยเต้ยเต้ย จะเอาเอาตาย มันก็เลย อันอบตมาซอยไปนะ พอพิรดีแสลงเอา ลุก ลุกก่อนลุก
คือเป็นจังสี
โอ้ยกันบ่มือหูมือตามันเป็นสั้นเป็นซ้อนอยู่ก็ดีเอาซอยในแมวสมอ
โอ้ยแน่แน่
แน่ลอยละบัดนี้เอา พ่อ
โอ้ย
ตายแล้วเด้พ่อ
มันเป็นพวกพรลมทับสิโอ้ย
เป็นพิษ
ซอยซอยโอ้ย
เฮ็ดได้ไหวนะเฮ็ดบ่เป็น
เจ้าเป็นไรจี
เป็นรอย
อสมอสมเฮ็ดไหนนะ
นอนลงนอนลง
นอนลงดิโอ้ย
สิซอย
ซอยข่อยในเด้ออต่อ โอ้ยนอนเห็นจังไหนต่อ
นอนลงเจ้านอนลง
นอนลงดิ
โอ้ยเป็นหัวหน้าคนจะได้ยังยังก็เคียมเสียเนาะ
ซอยได้ยี่หลีอยู่บ่โอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ย เศร้าอีหลี
แน่
เราจี
สาธุเด้อขันผู้หาไม่จริงก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยเด้อสาธุ
กูก็เว้ากลับไปกลับมาเนาะ
เอาเนาะมาเราไปเก่งแค่ซอยได้อีหลี
เอาลุกลุกอบตลุก
เราเศร้าเราตีละ
เศร้าเลียว
เอาเราเอามาต่อกูไปใส่
ใส่ละอุ้ยเอามาสอนนั่นนั่นนั่น
เอา มันเป็นลูกพิษต่อที่บัดเนี่ย
เดี๋ยว ข่อยมีนักแก่
แกแนวไหน เกิบเกิบเกิบ
กูเป็นของจริงกูเป็นของแท้มึงต้องรักคนตีกูแน่ๆมึงรู้ไหม มึงรักคนตีแท้กูแน่
เศร้าแล้วแม่เศร้า
เอาอะไรจะมาพิษกันด้วยนะ
เศร้าแล้วเศร้าแล้วได้ยินตัว
นี่พ่อเนี่ยมันได้ดีมากแล้ว
จ้าอันพ่อสวัสดีจ้า พ่อพี่ระดีเจ้าเป็นจ้าแม่
ๆพ่อนตีนี่
พ่อจ้าแม่ใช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 ่
หัวหน้าพ่อนขาดได้ต้นเนี่ย
เบิดเนื้อเบิดโตนี่แหละพ่อพี่ระดีโตจริงเสียงจริงจ้า
เบิ่งข้างหน้ามาคือนั่งฟ้าแท้ ข้าง เบิ่งข้างหลังกูว่ามันฟ้าฟ้านั่งบัด
ไว้
บอกไปทัวร์เนาะอบตกัน
ลา
จ้า
หัวหน้าพ่อน
จ้า
แต่เปิดบ้งจะมาหอดบุรีซื้อถุงน่องใส่ยักเทียบ้านล่ะเนี่ย
ไหว
ท่วงจิ๊กจิ๊กจอกหลอก เอาจังสี่ซะ พ่อหลอกอะไรหรอพ่อเก็บคอ
แน่
นี่ก็มาเว่าเห็นทางจะเดือนนี้กับพ่อน
ถามยังอีก
หัวหน้าพ่อนบอกค่ะ
จ้าใช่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 
ถามอีกเทียเดียวสิว่าถามอีกตักเทีย
ถามมาเลยพ่อตอบไปทุกอย่างอยู่แล้ว
ย่ำไหนสิใจคาโตลูกน้อง
ไหว โอ้ยเนาะ ว่าไปทั่ว
จังหวะกัน
เนี่ย ว่าหนาพ่อหนีตีค่ะ
แม่นละจ้า
เดี๋ยวนี้ลูกสาวเป็นจังไหนหรอค่ะ
ลูกสาวกำลังเป็นตาหากเป็นตาเพงน้องนี่นา
อ่า
ก็จิเป็นงานค่ะ
ถ้าอยากเพชรลำเพลินนี่ล่ะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อกับพ่อผู้ใหญ่บ้านสายตรวจนี่ล่ะอยากเห็นไปแม่
อุ้ยอยากเห็นเอาไปแม่มึงได้ลูก
ที่รักที่รัก
เอาทีรัก
เปิดตัวลูกเขา
โอ้ทีรักกูเป็นที่รักในจังไหนบัดเนี่ย เอานี่น่ามาแล้วแม่นบ่
มาแล้วมาแล้ว
พบกับทายาทหมอลำเพลินน้องนีน่าอภัสรานามวงศาเพชรลำเพลิน
สวดสวดต้อนรับค่ะ นี่นะคะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพรพิรดีจ้า
ว้าย ไม่หยังอีกบัดเนี่ย นี่น่าเปลี่ยนไป
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 ง เศร้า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  นี่จะลูกหัวหน้า
ใช่แล้วนี่แหละน้องนี่นา
โอ้ย
นั่งมาเสือป่ะจ้า เอาแนะนำตัวหน่อยสิจ้าหนูชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาภัสรา นามวงศาเพชรลำเพลินจ้า
โอ้ย
น้องนี่นาอาภาสรานามวงศาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อนปีนี้จักปีแล้วล่ะ
11 ปีจ้า
11 ขวบยุบปอใดแล้วเนาะ
ป .5 จ้า
สบายนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้11 ปีอยู่ป.5 สมัยอยู่ป.6
จ้า
มันจะไปใส่หลอดรูดน้ำมันจะไปโรงเรียน
ช่วย
เท่าไหร่ก็
11 ปี
11 ปีใหญ่ปานนี้มีหมอยไฟ
เอพายา
ว้ายถามนะพอถามนี่ก็ดี
นักแล้ว
นักละ
อันนั้นแม่พร
จ๋า
อันอยากฟังตอนอันเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยแม่ว่าไม่กันนะ
ไอ้ที่ด่าบอกไหม
เด้งดึงเด้งดึงกว่าจ้าแม่
เด้งดึง
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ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 
กูเสียแล้วกูเสียแล้ว
เสียแล้วบอกอสม
บอยขันมาเป็นลูกหัวหน้ามันเขาไม่ได้ร้องหรอกเพลงบอกซื่อ
ช่วยเป็นอย่างก็วางสั่น
อย่ามาร้องเพลงนึกวันโดดขามมาแค่ร้องแล้วไม่เสียงสั่นกันนะบัก
ว้าย
เบาไปทั่วไปที
น้องนี่นะข่อยเบิ่งในโทรทัศน์อยู่ใน YouTube มันคือบ่ผู้ใหญ่ป่านนี้
ผู้ใหญ่กินเขาวดีกินเขาวหลาย
เด็กมากินแสบเป็นสาวขึ้นไม่กินข้าวแสบกินข้าวนัว
แม่
เพราะมันไปกินเห็ดเบี้ยติ
อบต
ฮะ
น้องนี่น่าก็เห็นแล้วก็อยากเห็นพระเอก
พระเอกไม่พระเอกคอยพร้อมแล้วได้สิออกมาแล้วได้บัด
พระเอกพระเอกอัธชัย
รอรอ
รอรอสูงสูงเง่าอาลาด
เอาละจะสวกันสิเปิดให้ทั้งพี่
เอานาข้างดังก้มมาก
เอา พบกับพระเอกเต้อัธชัยเพชรลำเพลิน
เปิดบ่เปิดก็ออกได้ เปิดบ่เปิดก็ออกได้ เหนียวประตูบ่ใส่ ล็อกกุญแจ ย่างออกมาแผ่แว่เบิ่งผู้สาวอยู่ริมหาดเบิ่งผู้สาว อยู่ริม หาด
ไปเต้ยเต้เต้ย
ไป
โอ้ยเนาะ ก็สมประกอบยังคนเลยขนาดนั้น มาแล้วพระเอกเต้มาแล้ว
เอาลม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 เอาลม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 
โอ้ย
เอา
เพลงยังมาสั่นแท้
มาเรียนยอมเธออาจารย์นักดนตรีวงนี่
โอ้ยเดี๋ยว
ลูกเตไหวครับ
ไม่เพราะมันมาผิดงานสิลูกหลา
ถืองานครับ
เอาเตี้ยเจ้าใช่ไหม
นี่แหละครับพ่อเจ้าภาพครับ
คือว่าสูงรอหน้าทางดังคม
เอากระดังค้นป่านี่แหละครับ
ดังคมเลยทีนี้
ครับ
คมยังไงจังเครื่องผมนอนเว้นแต่ดังไหม
เอาดังลงใน
ดังลมใน
ครับ
มึงกินเขาคือกินหัวอาหารป่าดุ
กินหัวหันกบไว้กินเขา
โอ้ยมันแมนอยู่
เอามาต่อ เดี๋ยวเกิดยังไงอีกแล้ว
แล้วไงอีก
นี่ผู้ใดมาฟังมาล่ำหนังลืมกระเป๋าไปของน้ำในประกาศให้เพื่อนเนี่ย
อ้าวเอาประกาศเอาประกาศ
มันคือกระเป๋ากระเทยเนี่ย
สบาย
เอ๊ะ นี่นี่มีอย่างไร
นี่ผ้าเบอร์แบง
โอ้
นี่สติ
ประกาศนะครับเด้อสำหรับผู้ที่เทียมกระเป๋าหายให้มารับขึ้นได้เด้อค่าไทย200
สบาย อันเพิ่นมาเข้าห้องน้ำเพิ่นลืมบ่
ครับ
เอาประกาศให้เพิ่นในกระเป๋าอะไรเรื่องจริงนะครับ